สวัสดีครับ พบกับนายกซะป๊ะกำกิ๋นเมือง อี พี สี่ ครับผม วันนี้เราจะมาเยียะยำไก่เมืองครับ สูตรนี้บอกเลยว่าเยียะง่ายง่ายครับผม จะมีวัตถุดิบและขั้นตอนเป็นจะใดไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มติดตั้งน้ำฮ้อนก่อนเลยครับผม ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่องครับผม ก็จะมีขมิ้น มีข่า มีจะไคร้ มีใบมะกรูด มีหอมแดงกับกระเทียมที่เราตุ๊บเหียน้อยนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็พักไว้ครับ ทีนี้เรามาเตรียมไก่เมืองของเราครับ เราหั่นแบ่งกึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ตัดเป็นส่วนๆแบบนี้ครับ พอน้ำเดือดดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยครับผม แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือครับ กับกะปิครับ อ่ะทีนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยครับผม อ้อ ฟั่งใส่เครื่องในเตือนนะครับ พอต้มไปได้สักจำลำเราก็ใส่เครื่องในครับผม บ่อั้นมันจะแข็งลำไปครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็ตักไก่ขึ้นมาครับผม เราจะเอาละไว้สักกำให้มันเย็นเหียน้อยครับ ระหว่างนี้เราก็มาซอยผักครับผม ผักป้อมต้นหอม ผักไผ่หอมด้วน ผักป้อมเปอร์ใบมะกรูดครับผม เสร็จแล้วก็เอาสแตนบายรอเลยครับ พอไก่เริ่มเย็นแล้วเนี่ยเราก็เอาจิ้นไก่มาฉีกครับผม สำหรับคนที่หาซื้อไก่เมืองบ่ได้นะครับผมก็ใช้เป็นไก่พันธุ์แตนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าไก่เมืองจะได้ก่อนล้ำกว่าครับผม อันนี้ confirm ครับ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผม ต่อไปเราจะมากรองเอาแยออกครับเราจะเอากระน้ำมันครับผม อ่าทีนี้เราก็เอาไปตั้งไฟให้เดือดแหมรอบครับผมเราก็จะใส่หอมแดงตุ๊บไปแหมรอบครับ ส่วนเห็ดวันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับผม ใครที่มีเห็ดฟางหรือเห็ดอย่างอื่นเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลย ตามโดยจิ้นไก่ที่เขาฉีกแล้วครับผม นี่ถึงคิวพริกลาบสูตรเด็ดของเขาครับ นี่บ่ได้เอาไว้ยะลาบอย่างเดียวนะครับ ยำกบยำไก่เนี่ยได้หมดครับผม บอกเลยว่ามีติดบ้านไว้เนี่ยตึงดีครับ เขาจะปิดใต้โดยผักที่เขาซอยไว้เป็นอันเซ็ตครับผม อ่าทีนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ถ้ากลิ่นทะลุจอออกไปเนี่ยต้องขออภัยตัวนะครับผม เพราะมันหอมขนาดนัก ขอหยอกไก่กำนะครับ มันอดบ่ได้แต่ครับ